ด้านของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกว่าในช่วงของโควิดหลังสงกรานต์นะคะได้มีการเตรียมความพร้อมเรื่องเวชภัณฑ์เรื่องยาไว้แล้วค่ะโดยเฉพาะฟาวิพิราเวียเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะขณะที่ทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาก็เสนอให้มีการยกเลิกการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าประเทศไทยก็ยอมรับว่าเป็นข้อเสนอที่จะต้องทำในวันข้างหน้าละค่ะแต่ก็เกรงว่าถ้ายกเลิกไปเลยเนี่ยจะทำให้ประชาชนกังวลจึงอยากขอให้ผ่านช่วงเทศกาลสงกรานต์ไปก่อนนะคะถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้ไม่มีอะไรเกินขีดความสามารถของระบบสาธารณสุขก็จำเป็นจะต้องหามาตรการผ่อนคลายโดยจะเห็นว่าการที่สาธารณสุขวางแผนให้เป็นโรคประจำถิ่นหนึ่งกรกฎาคมก็มีการประเมินทั้งผู้ติดเชื้อและก็ผู้เสียชีวิตนะคะขณะนี้ยังไม่มีความแตกต่างกันมากแต่ยืนยันว่าหนึ่งกรกฎาคมยังไม่มีการประกาศเป็นโรคประจำถิ่นแต่จะเป็นการเตรียมการเอาไว้เท่านั้นค่ะไปฟังเสียงคุณอนุทินค่ะ
เราก็เน้นในเรื่องของการทำให้มี เวชภัณฑ์มีสถานพยาบาล ให้มีความพร้อมเต็มที่นะครับแล้วก็ เอ่อเราก็คงจะให้การดูแล กับผู้ป่วย ที่จะเข้าสถานพยาบาลเนี่ยก็คือต้องเป็นผู้ป่วยที่มีอาการผู้ป่วยที่มีหกศูนย์แปด แล้วก็สูงอายุเป็นพิเศษนะครับสำหรับผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการอะไรเราก็ใช้วิธีการรักษา ตามแบบฉบับที่ที่เราได้ได้ดูแลกันมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นโฮมไอไม่ว่าจะเป็นดูแล แบบ โอ พี ดี นะ ถ้า ไม่มีอาการอะไรเลยก็ไม่จำเป็นต้องไปกินยาฆ่าไวรัสอะไรทำนองนี้นี่นี่คือที่ได้รับรายงานมาเรื่องเวชภัณฑ์เนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าห่วงนะครับ รักษาตามอาการ พยายามไปตาม ความ รุนแรงของโรค ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ การ เดินของทุกๆมิติทุกๆบริบทบริบทเศรษฐกิจบริบทการ ทำมาหากินแล้วก็ ความสะดวกของพี่น้องประชาชนแต่ต้องไม่กระทบกับ ความ เสี่ยงที่ทำให้เกิดอันตรายจากการติดเชื้อ มีความเกรงว่าประชาชนจะตื่นตระหนกใช่ไหมแล้วก็อยากให้มันผ่านช่วงเทศกาลสงกรานต์ไปก่อน ถ้าผ่านเทศกาลสงกรานต์ไปแล้วมันไม่มีอะไรที่ เกิน ขีดความสามารถหรือเกินความ คาดหวัง คาดคิดของเราเนี่ยมันก็ก็คงจะต้อง เอ่อ หามาตรการผ่อนคลายให้มากยิ่งขึ้นก็อยากให้ทุกอย่างกลับมาคืนสู่เป็นปกติ ให้เร็วที่สุดนะ
แผนที่เราจะทำโรคประจำถิ่นเริ่มหนึ่งกรกฎาคมนี่จากตัวเลขปัจจุบันแล้วมันส่งผลต่อแผนที่วางไว้ไหมคะ
ตัวเลขปัจจุบันเราก็ ดูมันก็ยังไม่มีอะไรแตกต่างกันไป ตั้งแต่สามเดือนสี่เดือนมาตัว อัตราส่วนอะไรต่างๆมันก็ยังเป็นไปตามที่ที่ เป็นหลักสากลอยู่อะไรอยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่มีใครไปประกาศนะว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมจะเป็นโรคประจำถิ่น
หมายถึงที่วางแผนเอาไว้อะ
ก็วางแผนไว้ถ้าทำได้เร็วก็ทำได้เร็วถ้ามีความจำเป็น
แปลว่า แปลว่ามีโอกาสเกิดขึ้นก่อนถ้าประเมินแล้วมันไม่มีอะไร
ถ้าไม่มีอะไรก็ต้องทำให้เร็วที่สุด